ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย จังหวัดบึงกาฬจัดตั้งตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬ ปีพุทธศักราช 2554 โดยได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นจังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2554 ในสมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี โดยในวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2554 ได้มีการจัดพิธีเปิดประตูสู่เมืองบึงกาฬพร้อมกันทั้งจังหวัด โดยได้รับเกียรติจากนายชวรัตน์ ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดประตูสู่เมืองบึงกาฬอย่างเป็นทางการ พร้อมอ่านประกาศราชกิจจานุเบกษาจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬ มีผลบังคับใช้ในวันรุ่งขึ้น ส่งผลให้จังหวัดบึงกาฬแยกออกจากจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่ 77 โดยมี 8 อำเภอประกอบด้วย อำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอปากคาด อำเภอโซ่พิสัย อำเภอศรีวิไล อำเภอพรเจริญ อำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง และอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬมีขนาดพื้นที่ 4,305 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 403,542 คน จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของภาคอีสาน ทิศเหนือมีอาณาเขตติดกับแม่น้ำโขง ตรงข้ามกับแขวงบริคำไซ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีด่านศุลกากรบึงกาฬเป็นจุดผ่านแดน และเป็นจุดที่มีความสำคัญต่อการทำธุรกิจค้าขายของทั้งสองประเทศ มีการนำเข้าส่งออกสินค้าผ่านแดนด้วยแพขนานยนต์ไปยังประเทศลาว ก่อนส่งต่อไปยังประเทศเวียดนามและประเทศจีน คิดเป็นมูลค่ากว่า 3,000 ล้านบาทต่อปี จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีความมั่นคงทางสังคมและเศรษฐกิจ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ยางพารา จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีการปลูกยางพารามากที่สุดในภาคอีสาน มีพื้นที่ปลูกยางพาราประมาณ 300,000 ไร่ ผลผลิตยางพาราในจังหวัดบึงกาฬมีแนวโน้มสูงขึ้น มียางพาราที่เปิดกรีดแล้วประมาณ80%เกษตรกรปลูกยางพาราเพิ่มขึ้นทุกปี ยางพาราจึงถูกกำหนดให้เป็นพืชเศรษฐกิจในการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ที่จะพัฒนาควบคู่กับการท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีอยู่รายอำเภอ ตามวิสัยทัศน์ของจังหวัดบึงกาฬที่ว่าเมืองศูนย์กลางยางพารา พัฒนาการท่องเที่ยว ประเพณีท้องถิ่นที่สำคัญที่ขึ้นชื่อ และเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวได้แก่ ประเพณีแข่งเรือยาวไทยลาวซึ่งจัดในช่วงเดือนกันยายนของทุกปีเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ดินแดนที่มีการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยมาอย่างต่อเนื่องล้วนสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่มาเยือน สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬเช่น วัดภูทอกหรือวัดเจติยาคีรีวิหาร ภูทอกมีลักษณะเป็นภูขนาดย่อม สูงจากระดับน้ำทะเล 350 เมตร เป็นพุทธสถานบนภูเขาอันโดดเด่นด้วยสะพานไม้เวียนรอบผาหิน7ชั้นจนถึงยอดภูทอก สะพานแห่งนี้ใช้เวลาสร้างถึง 5 ปี เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด สามารถมองเห็นทัศนียภาพรอบๆด้วยป่าไม้ที่เขียวชอุ่มและภูลังกาที่งดงาม วัดภูทอก ยังเป็นที่ตั้งของเจดีย์พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ พระอาจารย์สายวิปัสสนาชื่อดัง ผู้ก่อตั้งวัดภูทอกที่ชาวจังหวัดบึงกาฬเลื่อมใสศรัทธา วัดภูทอกอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอศรีวิไล อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณ 60 กิโลเมตร ผู้ที่รักการเดินป่าเชิญชวนมาชมความงามของธรรมชาติที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว กางเต็นท์พักแรมชมวิวทิวทัศน์สูดอากาศบริสุทธิ์บนหลังภูวัว ชมพันไม้หายากนานาชนิด ภูวัวยังเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกมากมายเช่น น้ำตกเจ็ดสีน้ำตกถ้ำฝุ่น น้ำตกตาดชะแนน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวตั้งอยู่ในเขตอำเภอบุ่งคล้าอยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณ 60 กิโลเมตร บึงโขงหลง พื้นที่ชุ่มน้ำอันดับ 1098 ของโลก เหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีพืชน้ำหลากหลายสายพันธุ์ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีประมงน้ำจืดที่แฝงด้วยภูมิปัญญาแห่งท้องถิ่นอีสาน อีกมุมหนึ่งของบึงโขงหลง มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชม และลงเล่นน้ำที่หาดคำสมบูรณ์ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุด จะมีนักท่องเที่ยวมาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เย็นสบาย ริมบึงอันกว้างใหญ่ พร้อมอิ่มอร่อยกับเมนูอาหารรสเด็ด ที่มีบริการนักท่องเที่ยว ให้เลือกรับประทานได้ตามใจชอบ บึงโขงหลง อยู่ในเขตอำเภอบึงโขงหลง อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณ 80 กิโลเมตร พื้นที่ชุ่มน้ำอีกแห่งหนึ่งคือ บึงกุดทิง นับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอันดับที่ 12 ของประเทศไทย และเป็นอันดับที่ 1733 ของโลก รวมทั้งเป็นแหล่งดูนกนานาชนิด โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว บึงกุดทิง อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณ 10 กิโลเมตร แก่งอาหง สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีโขดหินในลำน้ำโขง จะพบเห็นได้มากในช่วงน้ำลด ที่นี่เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง หรือที่เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขง และเป็นจุดที่ชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 แก่งอาหง ยังเป็นที่ตั้งของวัดอาหงศิลาวาส พุทธสถานที่นักท่องเที่ยวนิยมมาบำเพ็ญบุญเป็นประจำ ในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วัดถ้ำศรีทนหรือวัดสว่างอารมณ์อำเภอปากคาด ต้นกำเนิดของตำนานอันลือเลื่อง ท้าวศรีสุทนและนางมโนรา วัดถ้ำศรีทนตั้งอยู่บริเวณเนินเขา ภายในวัดมีโขดหิน หน้าผา ลานหิน มีพระอุโบสถรูประฆังคว่ำ ตั้งอยู่บนเนินสูง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากขึ้นไปสู่บริเวณอันเป็นที่ตั้งของพระอุโบสถ จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์อันสวยงาม ของตัวเมืองปากคาด และฝั่งแม่น้ำโขง วัดถ้ำศรีทน อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณ 45 กิโลเมตร หลวงพ่อพระใหญ่ วัดโพธาราม พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่วัดโพธาราม บ้านท่าไคล้ อำเภอเมืองบึงกาฬ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณ 5 กิโลเมตร มาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬอย่าลืมแวะสักการะศาลเจ้าแม่สองนาง อยู่หน้าโรงพยาบาลบึงกาฬ ศาลศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวบึงกาฬ นี่คือส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬที่อยากแนะนำให้ท่านรู้จักและเดินทางมาเยี่ยมชม ชาวจังหวัดบึงกาฬเชื่อว่า ภาพแห่งความประทับใจ และความมีอัธยาศัยไมตรีอันดีงามที่มีต่อกัน จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และหวังว่าโอกาสหน้าท่านคงมาเยือนบึงกาฬอีกครั้ง